อันนี้คือเดี๋ยวให้เขาถอดหรือว่าถอดเอง
YKJ Medical Clinic สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้มาลุ้นถอดเฝือก 7 วันนะคะ เป็นการเสริมจมูกครั้งแรกนะคะ ด้วยโอเพ่นหลังหูนะคะ บายคุณหมอกันเนาะ นี่นะคะ ให้ดู ความบวมช้ำน้อยมากๆ สำหรับใครนะคะที่แบบติดตามไลฟ์หลังทำทันทีนี่วันนี้นะคะ ครบรอบถอดเฝือกแล้วนะคะ 7 วันเท่านั้นนะคะ แววสวยออกอยู่ตั้งแต่ในเฝือกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวให้คุณพยาบาลถอดเฝือกดีกว่าค่ะ ของเรานะคะมีทั้งเฝือกอ่อนแล้วก็เฝือกแข็งนะคะ นี่ มาลุ้นกันดีกว่า ทรงสวยมากๆ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินนิดหนึ่งนะคะ เคสนี้เป็นการถอดเฝือก 7 วันนะคะ ความบวมช้ำแทบไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่เขียวไม่ช้ำเลยด้วยคุณหมอมือเบามาก
นี่นะคะ ทรงสวยจริงๆ เดี๋ยวมาคุยกับคุณเอิงดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นการเสริมครั้งแรกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เสริมครั้งแรกนะคะ สำหรับใครนะคะ มี plan ที่อยากเสริมจมูก อยากแก้จมูกสามารถทัก inbox สอบถามแอดมินได้เลยนะคะ นี่แอดมินให้ดูด้านข้างกันนะคะ คือสันไม่มีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ปัญหาก็คือสันไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็ปลายยังไม่พุ่งพอเนาะ นี่นะคะ ก็ ก่อนทำก็ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้มีปัญหาอะไรทำไมถึงอยากเสริมจมูกคะ
มันไม่มีสันค่ะแล้วก็ปลายจมูกไม่ค่อยมีค่ะ แล้วก็หน้าไม่มีมิติอะค่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้โห คือหน้าเปลี่ยนมากๆเลยนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูรูปก่อนทำกันนิดหนึ่งนี่ นี่
คือหน้าเปลี่ยนมาก
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ๆแอดมินให้ดูนะคะ หน้าตรงก็คือตรงสันไม่มีเลย ก็คือแบบแบนไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ แล้วหลังทำ7 วันเท่านั้น ความบวมช้ำน้อยมากจริงๆ คือแทบจะมองไม่เห็นเลย อันนี้คือกล้องสดนะคะ นี่
สดมากค่ะเพราะว่าหน้าแดงมากตอนนี้
นี่นะคะเดี๋ยวแอดมินให้ดูด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ทรงสวยเคสนี้เป็นการเสริมจมูกครั้งแรกด้วยโอเพ่นหลังหูนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ก่อนหน้านี้เลือกทรงอะไรนะคะคุณเอิง
เออเป็นทรงของ ใครนะดาราคนนึงอะค่ะจำชื่อไม่ได้ที่ว่าเขาเป็นรีวิวของที่นี่อยู่แล้วอะค่ะแล้วแบบทุกคนก็แบบเอ้ยหน้าเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบให้ทำทรงนี้
นะคะ
ใช
น่ี่ก็ได้ทรงแบบนี้เลยตาม request เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอเห็นทรงแล้วเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกชอบไหมคะ
ชอบค่ะถูกใจมากค่ะว่าแบบเออเห็นสันเห็นอะไรแบบชัดเลยแล้วก็จริงๆหลายๆคนก็ชมนะว่าแบบ คือเห็นว่าทรงสวยตั้งแต่ยังไม่ทันถอดเฝือกอะแล้วเขาก็แบบเอ้ยทำไปทำที่ไหนทำไมบวมช้ำน้อยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ
แทบแบบไม่เขียวเขียวแค่วันแรกวันเดียวแล้วที่เหลือก็คือจางลงหมด
ค่ะ
อื
เลย
ม
นี่นะคะก็คือเป็นการเสริมครั้งแรกด้วยก็คิดว่าแบบอ่ะจะแบบจะบวมจะช้ำมากแต่นี่ก็คือไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ทรงสวยมากจริงๆนะคะเป็นการเสริมครั้งแรกด้วยได้เท่านี้ก็คือแบบเนาะโอเคแล้วใช่ไหมคะ
โอเคเลยค่ะสวยมากค่ะถูกใจด้วย
นี่นะคะมีลูกค้านะคะบอกว่าสวยมากสวยจริงๆค่ะใครอยากแบบสวยแบบนี้ก็ต้องรีบจองแล้วนะคะเดือนนี้ก็มีแถมสเกลต้าด้วยนะคะใครจองภายในเดือนนี้นะคะสำหรับการทำโอเพ่นเนาะนี่เดี๋ยวมาคุยรู้จักคลินิกได้ยังไงคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่
ค่ะก็ติดตามผ่านทางช่องทางแฟนเพจ Facebook อะค่ะแล้วก็ดูรีวิวเนาะว่าแบบคุณหมอมีประสบการณ์มีความชำนาญแล้วก็มีเคสที่ทำหลายเคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเชื่อมั่นแล้วก็เลยตัดสินใจมาลองคุยกับคุณหมอดูที่นี่อะค่ะ
ค่ะ แล้วตอน consult เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอให้คำแนะนำดีไหมคะ
คุณหมอให้คำแนะนำดีค่ะก็จริงๆหลายๆคนก็จะเหมือนกับเคยได้ยินนะว่าทำโอเพ่นกระดูกซี่โครงหรือกระดูกหลังหูอันไหนยังไงดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณหมอก็แนะนำว่าอย่างเอิงด้วยเรื่องของน้ำหนักตัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็เลยแนะนำเป็นกระดูกหลังหูดีกว่าจะได้ปลอดภัยทั้งคนทำด้วยอะไรด้วยแล้วก็ใช้ระยะเวลาไม่นานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่ซึ่งคุณหมอให้คำแนะนำได้แบบละเอียดมาก
นี่
แล้วก็บอกทั้งความเสี่ยง บอกทั้งอะไรทุกๆอย่าง แล้วก็หาวิธีการป้องกันความเสี่ยงให้มากที่สุดด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแบบว่าแนะนำเข้ามาคุยกับคุณหมอดีกว่าเนาะ
เราก็เลยมั่นใจใช่แนะนำเข้ามาคุยดีกว่าจะได้รู้ว่าจริงๆแล้ววิธีที่ คนอื่นทำเยอะก็อาจจะไม่ได้เป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดกับเราก็ได้ แนะนำว่าคุยกับคุณหมอแล้วหาทางร่วมกันดีกว่าว่าถ้าเราอยากได้ทรงนี้แบบนี้ด้วยเนื้อจมูกด้วยนู่นนี่นั่นเนี่ยมันทำได้ดีทำได้จริงไหมปรึกษาคุณหมอดีกว่าค่ะอย่าเชื่อคนอื่นดีกว่าคุณหมอเชี่ยวชาญที่สุดค่ะ
เนาะ ใช่ค่ะอันนี้คือแบบจริงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่แบบอ่ะยิ่งมือใหม่ก็ต้องแบบฟังคุณหมอใช่
ข้อมูลเยอะนิดนึง
นี่นะคะด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งสวยมากๆความบวมช้ำแบบอ่ะ มองไม่เห็นแอดมินมองไม่เห็นเลยนะคะนี่
จริงๆถ้าไม่ได้ใส่เฝือกนะก็จะไม่มีใครเชื่อเลยว่าแบบเพิ่งไปทำจมูกมาหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วช่วงบริเวณปากนะคะของคุณพี่ก็คือแบบเปลี่ยนเลยเนาะ เนี่ยอ่ะแอดมินเทียบให้ดูนะคะใช่
ตรงนี้เนาะ
ก็คือเป็นการยืดผนังกั้นแกนกลางจมูกนะคะแล้วก็ปรับโครงสร้างภายในเนาะนี่นะคะเคสนี้7วันเท่านั้นสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะเคสนี้7วันเท่านั้นนะคะทรงสวยมากๆเป็นการเสริมจมูกครั้งแรกด้วยโอเพ่นหลังหูนะคะ นี่ สวยมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวให้คุณเอิงฝากทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับคนที่แบบอ่ะยังไม่เคยเสริมหรืออยากคิดจะแก้อย่างเงี้ยค่ะทำไมต้องเลือกที่นี่คะ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับเอิงเอิงมองว่าเอิงเชียร์ที่นี่เนาะเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของความเป็นมืออาชีพของคุณหมอสองคือเรื่องของ ประสบการณ์ความชำนาญสามแล้วก็เรื่องของการดูแลค่ะไม่ว่าจะเป็นก่อนทำหลังทำหรือระหว่างที่เราพักฟื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทั้งคุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่พี่ๆพยาบาลที่เนี่ยค่ะแนะนำแล้วก็ดูแลดีอย่างมากเลยค่ะเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะก่อนที่จะทำจมูกเนาะเราศึกษาให้ดีค่ะแล้วก็เชื่อมั่นค่ะว่า ที่ไหนดี เราก็ตัดสินใจทำที่นั่นแต่สำหรับเอิงเชื่อว่าที่นี่ดีที่สุดค่ะแล้วก็ทำออกมาสวยถูกใจตรง reference ที่ยื่นให้คุณหมอมากๆเลยค่ะ
นี่นะคะอันนี้ก็ขอบคุณคุณเอิงมากๆนะคะที่อนุญาตไลฟ์สดนะคะมีลูกค้าบอกว่าสวยน่ารักน่าเปลี่ยนใช่ค่ะน่าเปลี่ยนมากๆเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมารออัปเดตกันอีกที14วันนะคะว่า
ได้ค่ะ
จะเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ